หลายคนสงสัยว่าตอนออกจากบ้านมาเรียน แบกความคาดหวังของตัวเองและครอบครัว ที่จบแล้วจะต้องมีงานที่ดีทำเพื่อไปหารายได้ให้กับครอบครัว
และที่หลาย ๆ คนสงสัยว่าเรียนแล้วได้อะไร ทำงานอะไร ที่นี่เรามีคำตอบ
สาขาการพัฒนาชุมชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
สาขาการพัฒนาชุมชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
สำหรับการเรียนการสอนของสาขาการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็จะมีการเรียน หนึ่ง การศึกษาชุมชน สอง การวิเคราะห์ปัญหาแก้ไขปัญหาข้อมูล สาม การวิเคราะห์ปัญหาและการแก้ไขปัญหานะคะของชุมชน สี่ การทำงานร่วมกับชุมชน ส่วนมากก็เรียนสาขาการพัฒนาชุมชนก็จะเป็นการทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่น ภายในชุมชน จบไปก็จะได้ทำงานอะไรบ้างคะป๊อป
ค่ะ จบไปก็จะได้ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน การพัฒนาสังคม นักพัฒนากร แล้วก็ทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด และทางในภาครัฐและเอกชนอีกมากมายค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเรียนสาขาการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันที่สาขาการพัฒนาชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อนายเมงเซียงเฉียงนะครับ ชื่อเล่นหมอนะครับ เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศกัมพูชานะครับ สิ่งที่ทำให้ผมเลือกเรียนสาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบทำงานกับชุมชน แล้วก็อยากช่วยเหลือคนคนอื่นนะครับ แล้วก็อยากเอาความรู้และประสบการณ์ที่ได้เรียนมาเอาไปพัฒนาบ้านเมืองนะครับ แล้วอยากอยากชวนน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจเรียนสาขาการพัฒนาชุมชนนะครับ ให้มาสมัครเรียนกันเยอะๆนะครับ คอยเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสถียรศรีชื่นนะครับ ประธานสาขาวิชาการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ มีความยินดีนะครับต้อนรับน้องๆนักศึกษานะครับที่จะเข้ามาเรียนกับเราสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนนั้นนะครับ เน้นการเรียนการสอนในเรื่องของทฤษฎีนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ ในเรื่องของการพัฒนาชุมชน จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ เรียนรู้การพัฒนาชุมชน ร่วมกับคนในชุมชนนะครับ ที่เน้นการพัฒนา ในเชิงรุกนะครับ แล้วก็เน้นในการผลิตบัณฑิต หรือว่าผลิตนักพัฒนาชุมชนอย่างมืออาชีพนะครับ คืนบุคคลที่เป็นนักพัฒนาชุมชนอย่างมืออาชีพให้กับชุมชนสังคมนะครับและที่สำคัญเรายังเป็นแหล่งผลิตวิศวกรทางสังคม หรือเรียกว่านักออกแบบทางสังคมที่จะไปออกแบบชุมชนสังคม ให้เกิดการพัฒนายั่งยืน แล้วก็เกิดความสมดุลนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ กับสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจในการพัฒนาชุมชนนะคะก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะพี่ๆรออยู่ค่ะ